อันนี้เป็นโฮมสเตย์นะครับ อยู่ที่โตนเลสาบ ใครว่าวิวสวยบวกหนึ่งมาหน่อยครับ เป็นโฮมสเตย์แบบชาวบ้านนะ
What's your name?
Sierra.
ที่ล่ะ
Tiara. My name Dao.
And you?
ดาว
Nice to meet you.
<laughs> ทุกคนสังเกตนะเขาจะมีเรือแทบทุกหลังเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูที่พักนะ เราไม่ได้จองมานะ อันนี้อยู่ที่กัมพูชานะครับ อยู่ที่โตนเลสาบนะ
พามาดูค่ะทุกคนว่ามีห้องว่างไหมวันนี้
จุมเรียบซัว you have a room?
Homestay.
Yes.
Yes, room today.
โอเคออกุลน่าจะมีเพื่อนอยู่โอ้บันไดสูงมาก อ๋อ นี่ไงจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปถามเขาดูหน่อย จุมเรียบซัว two people.
Booking.
No. <laughs> uh, how much how much?
Uh, per person ten dollar.
Uh, about I real กัม
In real?
กัมพูเชีย
Uh, forty thousand
ฮะ
per person.
อ๋อ four person สองคนแปดหมื่นอ๋อ โอเค นี่ อ่า four person โอเค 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 อ่าดาวดาวไปดูห้องก่อน ไปดูห้องก่อน
Uh, we will uh, set up for you. Set up.
ฮะ อ๋อ โอเค โอเคโอเค yeah wait for a minute โอ
We set up the bed for you.
เค
You from Thailand?
yes
Wow.
yeah
Set up.
<laughs> ดาวมานี่ก่อน ไปดูไปดูมานั่งรอก่อน
เจ้าไอ้เนี่ย set up ឲ្យគិតពីរនាក់
អរគុណ
Yeah, you welcome.
โอ้ดูวิวสวยมาก
Up.
เดี๋ยวไปดูมุมนี้ อันนี้คือวิวจากโฮมสเตย์ที่เราพักวันนี้นะ เฮ้ย
ทุกคนวิวสวยมาก
ใครว่าวิวสวยบวกหนึ่งมาหน่อยครับทุกคน
ตรงนั้นคือสะพานที่เราข้ามมานะคะทุกคน่
อา
เราขับรถมานะ
อันนี้เป็นโฮมสเตย์นะครับ อยู่ที่โตนเลสาบอายุจังหวัดเสียมเรียบเออ ประเทศกัมพูชา
อยู่ริมน้ำเลยนะคะ
นี่ครับ เรานั่งเรือไปตรงนี้ไปที่โตนเลสาบได้
คนละสี่ร้อยบาท
คนละสี่ร้อยบาท นี่เห็นไหมบรรยากาศอุ้ยชอบอ่ะ วิวดีมากเลยอ่ะ
สวยไหม
โอ้ยทุกคน เป็นโฮมสเตย์ชาวบ้านนะ บรรยากาศแบบบ้านๆเลยเนี่ยเห็นไหม อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะตอนนี้
เห็นไหมเรือเขาออกไปหาปลาค่ะทุกคน
อืม
Food include food
include uh, dinner and อ๋อ no no and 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 breakfast
No.
อ๋อ
อ๋อ ไม่ได้รวมอาหารเช้าโอเค
คนเท่านั้น ทุกคนราคานี้ไม่ได้รวมอาหารเช้าอาหารเย็นนะคะ
เออ เราพูดผิดนะ
คนละสี่ร้อยบาท
วันนี้เป็นที่พักแบบนี้
What's your name?
Sierra.
ที่ล่ะ
Tiara. My name Dao.
And you?
ดาว
Down.
Nice to meet you.
<laughs> My name รุ่ง
No.
Thailand.
Yeah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
Hi. You beautiful.
สะอาดสะอาด
อะไรนะ สะอาด
<laughs>
สะอาด
โอเค เดี๋ยวไปหาเออเอารถมาจอดก่อน
ทริปนี้เราขับรถมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถจอดรถตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนนี่โฮมสเตย์นี้เลยจ้า เอส ที หกสาม โฮมสเตย์นะคะกำปงเกียนกำปงเกียนนะคะ หมู่บ้านกำปงเกียนนะคะ นี่เป็นหมู่บ้านแบบนี้ค่ะทุกคนนี่สังเกตบ้านเขานะคะ จะเป็นแบบเสาสูงมาก แล้วอยู่ริมน้ำด้วยนะคะ นี่คนขับรถ
ไปดูไปดูที่พักไหม
คนขับรถ
โอ้ นี่นี่
คืออันนี้คือห้องเราค่ะทุกคน
จะเป็นแบบที่นอน เฮ้ย ที่นอนอย่างดีเลย
มีมุ้งมีพัดลมให้ด้วยแฟนพัดล
นี่ มีมี แล้วก็นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม เดินออกมาตรงนี้ได้ด้วยดาว อุ้ยดาวมีระเบียง นี่ อุ้ยเขาปูที่นอนตึงมากเลยนะ
มีมุ้งให้ด้วยนะคะทุกคน
เป็นโฮมสเตย์แบบชาวบ้านนะ
ใช่
เฮ้ย ราคาไม่แพงนะ
เราชอบบรรยากาศมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแบบบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะทุกคน
อ่านี่ครับ แล้วสังเกตนะทุกคนบ้านของคนที่นี่เขาจะยกเสาสูง
ว้าว How long in Cambodia?
อ่า fourteen
Fourteen
fourteen days
Day. Ah, yeah.
<laughs>
You like in Cambodia?
Travel around Cambodia.
Yes.
You can travel with uh, another uh, province.
Ah, yeah, yes, yes.
รา วิน
Yeah, you can.
Yes.
All in Cambodia, you can go.
Yeah.
You go, you go to Angkor Wat already?
<laughs> Yes, uh, in, uh, last trip.
Oh yeah,
Yeah. <laughs>
nice.
ที่ไหนเหรอ
ไอ้นี่ไง นครวัด
อ๋อ
อ่า
You review video?
ฮะ
Yes, video.
You make video and review.
Yes, I make video.
Yes, YouTube, YouTube, Trip T H.
Trip.
Trip Trip T H.
<laughs> You can see you in video.
Yeah, yeah, yeah.
Follow follow me.
<laughs>
Yeah, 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 yeah.
អរគុណ
Ah, for eat and travel.
Yes, for eat and travel. I like
<laughs>
Why you don't?
it.
Why you don't fat?
Fat.
No, no fat. <laughs>
Do you have a water?
โอเค
Yeah, yeah.
Uh, the sound Thailand look like in Cambodia.
เราชอบระเบียงเขามากเลยค่ะทุกคน
Okay. เฮ้ยดาวนั่งนั่งนั่งเปลตรงนี้ดิ
One water?
Yeah, one water. คนมัน
Uh, two thousand riel.
ทูอ่ะจ่ายค่าห้องไปเลยนี่
Forty เอ้ย eighty
Yeah, yeah.
eighty two thousand โอเค
and អរគុណ
Thank you អរគុណ ច្រើន
អរគុណ ច្រើន Yeah, nice.
<laughs> เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ โอ้โห ดู ทุกคนสังเกตนะ เนี่ยเขาจะมีเรือแทบทุกหลังเลยนะ ขับออกไปนี้จะเป็นโตนเลสาบ เนี่ยเห็นไหมบ้านของคนที่นี่นะครับ เขาจะปลูกผักข้างบนนี้ด้วย โอ้โห เสายกสูงมาก เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะทุกคน
ทุกคน
สูงมาก
อยากเดินเดินดูหมู่บ้านหน่อย
อ่ะ งั้น งั้นกินน้ำก่อนไหม ขอขอกินน้ำก่อน
แล้วค่อยเอาเสื้อผ้าลงที่หลัง
ใช่ใช่
บรรยากาศดีมาก แล้วก็จะมีเรือ เรือแล่นไปวิ่งไปวิ่งมานะคะ เขาก็จะหาปลานะคะ ชอบมากค่ะที่นี่ มาครั้งแรกนะคะ ประทับใจมาก ชอบมาก จุ่มเรียมซัว I love Cambodia.